บทที่ 15 ห้องเรียนที่น่าตกใจ หลังจากเสร็จสิ้นการสื่อสารกับเลียงซิงเฉินแล้วลีฟิวไลก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เมื่อกี้เลียงซิงเฉินเล่าให้เขาฟังสองเรื่อง ทันทีที่ลินแฟนโจมตีเป็นครั้งแรกเขาได้ต่อสู้ในการต่อสู้แบบคลาสสิกที่อาจรวมอยู่ในสื่อการสอน ประการที่สองเนื่องจากการสู้รบครั้งนี้และการจับกุมเจ้าชายทั้ง 9 ของจักรวรรดิโอ๊กส์นโยบายข้างต้น จึงได้รับการปรับเปลี่ยนและสถานการณ์ที่แท้จริงของแนวหน้าบางส่วนสามารถเปิดเผยได้ในสถาบันการทหารเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจ แน่นอนว่าผู้คนจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะจนกว่าจักรวรรดิออกซ์จะถูกขับออกจากระบบสุริยะ ด้วยสองประเด็นนี้หลี่ฟู่ไหลเริ่มอ่านรายละเอียดของคดีการต่อสู้ที่เหลียงซิงเฉินส่งมาซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อเตรียมความเห็นส่วนตัวของเขาในวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้นในตอนเช้าแผนกผู้บังคับบัญชาทั้งหมดของ Interstellar Military Academy ได้รับการแจ้งเตือนพวกเขารวมตัวกันในห้องบรรยายของสถาบันเวลา 10 โมงเช้าและคณบดีจะอธิบายตัวอย่างการต่อสู้จริงแบบคลาสสิกเป็นการส่วนตัว ในขณะนี้สถานศึกษาทั้งหมดกำลังสับสนตั้งแต่มนุษย์เข้าสู่ดวงดาวพวกเขาได้ต่อสู้มากกว่า 20 ครั้งทั้งเล็กและใหญ่ใช่ไหม ยกเว้นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายชัยชนะของเลียงซิงเชิญในแถบดาวเคราะห์น้อยสามารถเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้แบบคลาสสิกส่วนที่เหลือทั้งหมดถูกบดขยี้ด้วยความแข็งแกร่งของจักรวรรดิโอกส์และการต่อสู้ในแถบดาวเคราะห์น้อยก็ถูกพูดถึงหลายครั้งนอกจากนี้มีการต่อสู้แบบคลาสสิกที่ไหนให้พูดถึงบ้าง แม้ว่านักเรียนจะเต็มไปด้วยความสงสัยแต่พวกเขาก็มาถึงห้องบรรยายตรงเวลา อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้กลุ่มนักเรียนแปลกคือไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นแต่ยังมีอาจารย์ผู้บังคับบัญชาของสถาบันมาด้วยและพวกเขาทั้งหมดนั่งที่ที่นั่งด้านล่าง นี่มันแปลกเหรอ เมื่อพูดถึงตัวอย่างการต่อสู้แม้ว่าคณบดีจะพูดถึงเป็นการส่วนตัวแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีการต่อสู้ครั้งนี้ นอกจากนี้ผู้สอนมักจะนั่งฟังข้างโพเดียมไม่ใช่หรือ เมื่อไหร่จะได้นั่งบริเวณที่นั่งของนักเรียนด้านล่าง เมื่อเวลา 10 โมงตรงหลี่ฟู่ไหลก้าวเท้าอย่างแข็งแกร่งและก้าวขึ้นไปบนโพเดียม นักเรียนที่รักการต่อสู้ที่ฉันอยากจะพูดถึงในวันนี้คือการต่อสู้ระหว่างกองเรือที่ 4 ของฐานดาวอังคารของฉันหน่วยเฉพาะกิจที่ 101 และจักรวรรดิโอ๊กส์บนดาวเคราะห์น้อยเมื่อวานนี้ ทันทีที่คำพูดของหลี่ฟู่ไหลตกนักเรียนด้านล่างก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ในทันที ฉันได้ยินอะไร เมื่อวาน การต่อสู้กับจักรวรรดิออกส์ไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังจากที่พลเรือเลียงซิงเชิญเอาชนะจักรวรรดิออกส์ในแถบดาวเคราะห์น้อยพวกเขาก็หนีออกจากระบบสุริยะ อะไรวะ คณบดีคุณข้ามหรือฉันข้าม ทำไมสิ่งที่คุณพูดจึงแตกต่างจากที่ฉันรู้ เง่เมื่อมองดูฉากที่ยุ่งเหยิงด้านล่างหลี่ฟู่ไหลคาดไว้มานานแล้วจึงดื่มทันที เมื่อมองไปที่ห้องบรรยายที่ค่อยๆสงบลงหลี่ฟู่ไหลพยักหน้าและพูดต่อ ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ฉันสามารถบอกคุณได้สิ่งหนึ่งก่อนในรอบ 52 ปีของสหพันธรัฐพลเรือเหลียงซิงเฉินได้นำกองเรือที่ 4 เพื่อเอาชนะกองทัพ 200,000 กองทัพของจักรวรรดิวัวในแถบดาวเคราะห์น้อยนี่คือความจริงคุณไม่ต้องสงสัยเลย อย่างไรก็ตามหลังจากที่จักรวรรดิออกสูญเสียกองเรือไปเกือบครึ่งหนึ่งมันก็ไม่ได้หนีจากระบบสุริยะ แต่กลับยังคงอยู่ในดาวพฤหัสบดี และเผชิญหน้ากับเราข้ามดาวเคราะห์น้อยมาจนถึงตอนนี้ แน่นอนว่าในระหว่างการเผชิญหน้ากันการปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายในแถบดาวเคราะห์น้อยไม่เคยหยุดนิ่งสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือการสู้รบที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ คุณไม่รู้หรอก มันเป็นเพราะสหพันธ์ได้ดำเนินการควบคุมข้อมูลแล้วถ้าข่าวแพร่ออกไปคนในรัฐบาลกลางจะสับสนวุ่นวายเรื่องนี้หลังจากที่คุณรู้แล้วก็ต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อน ในฐานะทหารของรัฐบาลกลางคุณควรรู้ผลที่ตามมาของการรั่วไหลของความลับ หลังจากที่หลี่ฟู่พูดจบนักเรียนต่อไปนี้ก็รับไม่ได้อยู่พักหนึ่ง หมายความว่าเรายังทำสงครามกับจักรวรรดิออกซ์อยู่หรือเปล่า แล้วกองทัพอยู่ที่ดาวพฤหัสบดีเหรอ หลี่ฟู่ไหลมองดูนักเรียนที่อยู่นอกเวทีบนเวทีเขารู้ว่าเด็กเหล่านี้ต้องใช้เวลาพอสมควรจึงจะได้รับข่าวสารนี้ ไม่กี่นาทีต่อมาหลี่ฟู่ไหลที่รู้สึกว่าเกือบเสร็จแล้วจึงพูดต่อ Advertise with Ads ตอนนี้เรากำลังพูดอย่างเป็นทางการทุกคนตั้งใจฟัง เมื่อวานเวลา 13 นาฬิกาฐานดาวอังคารได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากบริเวณแถบดาวเคราะห์น้อย 279 สัญญาณดังกล่าวถูกส่งโดยเรือรวบรวมทรัพยากรเนื้อหาคือพบกับกองเรือเรือรบ 208 ลำในจักรวรรดิออก ขณะนี้มันอยู่บนดาวเคราะห์น้อยจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือ หลี่ฟู่ไหลกล่าวขณะอธิบายรายละเอียดบางอย่าง การอธิบายการต่อสู้ครั้งนี้ใช้เวลา2 ชั่วโมง นักเรียนด้านล่างต่างก็แสดงความตื่นเต้นและแม้แต่วิทยาลัยบางแห่งก็ยังอ้าปากค้างและตะโกน อย่างที่คาดไว้ว่าจะเป็นของบริษัทเรานายพลเหลียงซิงเฉินการใช้กลยุทธ์นี้ช่างเหลือเชื่อจริงๆ หลี่ฟู่ไหลบนเวทีฟังไปด้วยเส้นสีดำเต็มไปหมด ฉันบอกไปแล้วเหรอว่าเรื่องนี้กำกับโดยเหลียงซิงเฉินเต๋อคณบดีนอกจากนายทหารนายพลเหลียงแห่งสหพันธ์ของเราแล้วมีใครเล่นได้งดงามขนาดนี้อีกละคุณรู้จักผู้บัญชาการคนใหม่ของกองเรือเฉพาะกิจที่ 101 อะไรคณบดีพูดว่าอย่างไร เหลียงซิงเฉินเป็นผู้บัญชาการการต่อสู้ไม่ใช่หรือ แล้วเราทุกคนก็รู้จักกันเหรอ นักเรียนบอกว่าพวกเขามึนงงเล็กน้อยท้ายที่สุดลินแฟนเพิ่งสำเร็จการศึกษาเมื่อไม่กี่วันก่อนและตอนนี้เขาควรจะมาถึงฐานดาวอังคารแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีใครคิดถึงเขายกเว้นคนเดียว ในขณะนี้เอมม่าคิดถึงความเป็นไปได้บางอย่าง ตามเวลาที่ลินแฟนจากไปน่าจะเป็นฐานดาวอังคารที่มาถึงเมื่อวันเช้าใช่ไหม เขากลายเป็นผู้บัญชาการกองเรือโดยตรงทันทีที่เขามาถึงหรือไม่ ยังอยู่ในสนามรบโดยตรงใช่ไหม ดวงตาของเอมม่าเบิกกว้างยูยูกำลังอ่าน www อูคันชูคอมมองไปที่ดีนลีฟิวไลด้วยสีหน้าสบายใจบนเวทีด้วยความตกใจ เอาล่ะผู้บัญชาการกองเรือรบที่ 101 คือพันเอกสหพันธรัฐหลินฟ่านเมื่อวานนี้เป็นการโจมตีการต่อสู้ครั้งแรกของเขาจริงๆเมื่อเขามาถึงฐานดาวอังคาร จริงเหรอ ลินแฟนคุณมาถึงระดับนี้แล้วหรือยัง เมื่อได้ยินคำยืนยันของหลี่ฟู่ไหลเอมม่าก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหลงทางเล็กน้อยดูเหมือนว่าเธอจะยิ่งออกห่างจากหลินฟ่านมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนนักเรียนคนอื่นๆก็ทอดหม้อโดยตรง อะไรหลินฟ่าน เขาเพิ่งเรียนจบเมื่อไม่กี่วันก่อนเขาเพิ่งมาถึงฐานดาวอังคารหลังจากนับเวลา เขาไม่ได้กลายเป็นผู้บัญชาการกองเรือทันที เมื่อเขามาถึงฐานใช่ไหม ผู้บัญชาการกองเรือขนาดนี้ควรเป็นนายพลไม่ใช่หรือ ผู้กระทำความผิดคนนี้ไปแนวหน้าจริงๆ และยังมีผู้กระทำความผิดอยู่ ชื่อของลินแฟนสำหรับผู้กระทำความผิดในสถาบันการศึกษายังคงดังมากในขณะนี้แม้จะดูไม่น่าเชื่อเล็กน้อยแต่คนส่วนใหญ่ยอมรับความจริงข้อนี้ค่อนข้างเร็ว ตะโกนทีละคนในห้องบรรยาย หลังจากเรียนจบแล้วทำไมต้องไปแนวหน้าเพื่อเข้าร่วมกองกำลังเฉพาะกิจที่ 101 เหตุใดฉันจึงควรยกลินแฟนเป็นตัวอย่างในการขับไล่จักรวรรดิโอ๊กส์ออกจากระบบสุริยะในอนาคต ก็ผสมกับคำแปลกๆไม่กี่คำทำไมคุณถึงอยากให้ลิงกับลินฟ่านเป็นต้น เอมม่าของเราจ้องมองสาวๆที่ตื่นเต้นมากที่สุดเมื่อก่อนด้วยสายตาอาฆาตแล้ว กล่าวโดยสรุปไม่ว่าตอนระหว่างเอมม่ากับเด็กผู้หญิง2-3คนจะเป็นเช่นไรลีฟิวไลก็พอใจกับเอฟเฟกต์มากคำสั่งข้างต้นเพื่อให้สถาบันการทหารลบการควบคุมข้อมูลวิธีนี้ถูกต้องแน่นอน คุณไม่เห็นหรือว่านักเรียนเหล่านี้ทุกคนเป็นเหมือนเลือดไก่ บทที่ 16 เอ็ดแคมเบล ฐานดาวอังคารผ่านไป3วันแล้วนับตั้งแต่การซุ่มโจมตีครั้งสุดท้ายในแถบดาวเคราะห์น้อย ในขณะนี้ลินแฟนกำลังนำเลียงช่วยไปรอที่บริเวณท่าเรือซิงแกงเนื่องจากมีการสื่อสารมาเมื่อกี้โดยบอกว่ายานอวกาศที่สมาชิกในทีมเจรจาขึ้นเครื่องมาถึงแล้ว ในไม่ช้าเรือพิฆาตก็เทียบท่าที่สตาร์ฮาร์เบอร์ อย่างไรก็ตามเมื่อลินแฟนเห็นคนที่เป็นผู้นำเดินลงไปเขาก็รู้สึกคุ้นเคยและคุ้นเคยมาก เดี๋ยวลองคิดดูผมเคยดูในทีวีบ่อยๆคนนี้ใช่เอ็ดแคมเบลหรือเปล่า ฉันเดาว่าพวกเขาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเอมม่าลินแฟนคิดในใจ เอ็ดพาคน4คนลงบันไดที่ถูกระงับและลินแฟนก็พาเลียงช่วยไปทักทายเขาด้วย สวัสดีฉันชื่อลินแฟนผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจที่101และนี่คือผู้ช่วยของฉันเลียงช่วยลินแฟนเหยียดมือขวาของเขาออกโดยตรง ฉันบอกว่าแกไอ้หนูแกพูดอะไรกับฉันฉันลืมไปแล้วว่าฉันเป็นใครหลังจากผ่านไปเพียง19ปีฉันยังกอดเธอตอนเธอเกิดด้วยซ้ำเส้นสีดำบนหัวของลินแฟนคุณลืมไปหรือเปล่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา19ปี ได้โปรดเถอะฉันอายุแค่19ปีเท่านั้น ครั้งเดียวที่เราได้เห็นความรู้สึกคือตอนที่เราเพิ่งเกิดนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์จำได้ใช่ไหม ลินแฟนบ่นไม่ได้แล้ววงจรสมองของลุงคนนี้มันนิดหน่อยจริงๆโอเคอย่าแข็งตัวสิล้อเล่นนะฉันชื่อเอ็ดแคมเบลฉันเป็นหัวหน้าทีมเจรจาทั้ง4คนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันนอกจากนี้ฉันยังอุ้มเธอไว้ตอนเธอเกิดนี่เป็นเรื่องจริงของคุณ คือว่าลุงเอ็ดตอนนี้มันถูกต้องแล้วเมื่อเห็นว่าลินแฟนคืนชื่ออย่างมีสติเอ็ดก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ยังไงก็เถอะลุงเอ็ดฉันอยากถามคุณบางอย่างเอมม่าแคมเบลจาก Interstellar Military Academy เป็นครอบครัวเดียวกับคุณหรือเปล่า ครอบครัวคืออะไรเอมม่าคือลูกสาวของฉันทำไมคุณถึงรู้จักลูกสาวของฉัน เตอใช่ครับอยู่คลาสเดียวกันเห็นนามสกุลกับแคมเบลเหมือนกันเลยสงสัยว่าเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า นั่นสินะเดี๋ยวก่อนฉันจำได้ว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนลูกสาวของฉันดูเหมือนบอกว่ามีคนในชั้นเรียนเอาแต่เล่าเรื่องตลกแย่ๆให้เธอฟังใช่ไหม ไม่ใช่ฉันแน่นอน ลินแฟนปฏิเสธอย่างไร้ยางอายโดยบอกว่าเมื่อลินแฟนเข้ามาใน Interstellar Military Academy เป็นครั้งแรกเขาได้พบกับหญิงสาวสวยชื่อ เอมเมอร์แต่ความงามนี้เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งแน่นอนว่าดีกว่าเลียงช่วยที่ยืนอยู่ข้างลินแฟน มา ดังนั้นลินแฟนผู้ไร้ยางอายจึงวิ่งมาหาเธอทั้งวันและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตลกไร้สาระตอนแรกเอมม่ารู้สึกรำคาญเมื่อเห็นลินฟาน แต่เมื่อมีคนคุยข้างๆคุณทุกวันหลังจาก2 ปีผ่านไป ผลลัพธ์ก็คือหลังจากผ่านไปกว่า2 ปีลินแฟนได้บิดเบือนตัวละครของไอรีนไปมาก แน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่สามารถยอมรับได้ต่อหน้าเอ็ด แคมเบล ก็เช่นกันคุณดูไม่เหมือนคนแบบนั้น เอาล่ะลุงหมิงเจี้ยน การแสดงออกของเลียงช่วยที่อยู่ด้านข้างของกระตุกเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าเลียงช่วยกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ ฉันคิดว่าคนคนนั้นคือหลินฟ่าน เอาล่ะอย่าพูดถึงเรื่องอื่นเลยพาฉันไปพบเจ้าชายทั้ง9ฉันต้องเข้าใจความสำคัญของเขาในอาณาจักรเอออกซ์ก่อนจึงจะกำหนดกลยุทธ์การเจรจาที่ถูกต้องได้ เอาล่ะลุงเอ็ดกรุณามากับฉันด้วย ลินแฟนนำเอ็ดไปที่ห้องคุมขังขณะที่เลียงช่วยติดตามพวกเขา ฉันบอกว่าลินไซอาซีผู้ช่วยของคุณดูเย็นชาเกินไป ก็ลุงเอ็ดก็เห็นเหมือนกันฉันพยายามแก้ไขตัวละครของเธอแล้วแต่เริ่มไม่ได้ จะจัดการกับคนประเภทนี้ก็คุยกับเขาทุกวัน ก็ใช่ฉันเก่งเรื่องนี้พูดได้2-3 คำทุกวันโดยไม่ต้องพูดซ้ำ Advertise with Edis เดี๋ยวก่อนดูเหมือนฉันจะโดนเหรอ โดน ทันใดนั้นลินแฟนก็รู้สึกได้และตบมือบนไหล่ของเขา หลังจากหันศีรษะช้าๆเขาก็พบเอ็ดแคมเบลที่กำลังยิ้มให้เขาแต่ทำไมรอยยิ้มนี้ถึงดูน่ากลัวขนาดนี้ ลุงเอ็ดฉันคิดว่าเรามีความเข้าใจผิดกัน ไม่ต้องพูดแล้วโฟกัสไปที่งานนี้ดีกว่าพอกลับมาฉันคิดว่าเราคงต้องคุยกันดีๆ นอกจากนี้เลียงซูเอเจิน ซึ่งฟังอยู่ตลอดเวลาก็กระตุกมุมปากของเธอและเธอก็เห็นว่าเธออดทนอย่างหนักเลียงเสวียเกือบจะพล่องออกมาเมื่อพวกเขาได้ยินว่าพวกเขาเย็นชาเกินไปในตอนแรกแต่การพัฒนาทำให้เธอแทบจะควบคุมเสียงหัวเราะของเธอไม่ได้ โชคดีที่ในฐานะที่เป็นก้อนน้ำแข็งยืนต้น เธอยังคงมีทักษะพื้นฐานที่ดีในการรักษาสีหน้าของเธอไว้แต่เธอก็ต้องทนกับมันอย่างหนักสักหน่อย ลินแฟนมองไปที่เอ็ดแคมเบลด้วยรอยยิ้มเบี้ยว แน่นอนว่าคนที่รับผิดชอบในการเจรจาเป็นจิ้งจอกเฒ่าและพวกเขาก็ปวดหัว ไม่นานทั้งสามก็มาถึงห้องขัง ลุงเอ็ดนี่ไงเปิดประตู ใช่ ยามในห้องขังวิ่งเหยาะๆและเปิดประตูให้ทั้งสามคน หลังจากที่ทั้งสามเดินเข้าไปพวกเขาเห็นหุ่นยนต์มนุษย์ถูกขังอยู่ในห้องเดี่ยว แม้ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่ก็ยังมีความแตกต่างในด้านรูปลักษณ์จากมนุษย์อยู่มาก เขามีสองเขาบนหัวบ้างก็คล้ายเขาวัวผิวสีแดง และบ้างก็คล้ายปีศาจในตำนานของมนุษย์ เอ็ดไม่แปลกใจกับการปรากฏตัวของดูอลุน เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มนุษย์จับออกซ์ที่เป็นเชลยได้การปรากฏตัวครั้งนี้ไม่น่าแปลกใจเลย เดินขึ้นไปแล้วอ้าปากข้ามประตูห้องขัง โอ้ คุณคือเจ้าชายคนที่9ของจักรวรรดิโอ๊กเหรอ คุณเป็นใคร ฉันชื่อเอ็ดแคมเบลอีกสักพักฉันจะไปเจรจากับคุณ คุณมีอะไรอยากให้ฉันรับไหม คุณต้องการใช้ฉันเป็นชิปต่อรองในการเจรจา โอ้ยูการอ่าน www.youcanshu.com ฉลาดมาก อย่าคิดว่าดูอลุนเป็นเด็กเพิ่งหัดทำสงครามบนกระดาษระหว่างสงครามแต่เขามีประสบการณ์ด้านการเมืองมาก ท้ายที่สุดแล้วเขาได้เจรจาหลายครั้งกับอารยธรรมอื่นในนามของจักรวรรดิออก นอกจากนี้รอยัลอักซ์เอ็มไพเออร์ยังรู้สึกทึ่งอีกด้วยดูอลุนอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ตั้งแต่เขาเกิดเขาจะไม่เข้าใจสิ่งที่เอ็ดกำลังจะทำอะไร อย่ากังวลเลยฉันเป็นเจ้าชายที่ได้รับความโปรดปรานน้อยที่สุดไม่เช่นนั้นฉันจะไม่ถูกโยนไปด้านหน้าเพื่อสั่งกองเรือขนาดเล็ก เอาล่ะไม่เป็นไรไปกันเถอะ เอ็ดหันหัวแล้วพูดอะไรบางอย่างกับหลินฟานแล้วเดินออกไป เหลียงเสวียเป็นเครื่องหมายคำถามในตอนท้ายคุณกำลังมองหาอะไร หลังจากเดินออกจากห้องคุมขังเอ็ดมองไปที่เหลียงเสวียแล้วพูดกับหลินฟาน ดูเหมือนผู้ช่วยของคุณจะไม่ชัดเจนนะ คุณช่วยอธิบายให้เธอฟังหน่อยได้ไหม จริงๆแล้วมันง่ายมากก่อนอื่นเลยแค่ไม่กี่ประโยคก็เห็นว่าองค์ชายเก้าไม่ได้โง่ตรงกันข้ามฉลาดมาก และรู้จักอุบายทางการเมืองเป็นอย่างดี ดังนั้นการถามมากไปก็ไม่เกิดผล ประการที่สองได้รับข้อมูลสำคัญมากมายเมื่อครู่นี้เขาบอกเราว่าอย่าให้ความพยายามของเราสูญเปล่าเมื่อเขาเป็นเจ้าชายที่ได้รับความโปรดปรานน้อยที่สุดดวงตาของเขาลอยไปทางซ้ายและมีการเคลื่อนไหวที่ผิดธรรมชาติเล็กน้อยในมือของเขาดังนั้นเขากำลังโกหกไม่เพียงแต่เจ้าชายทั้ง9คนนี้จะไม่เป็นที่โปรดปรานแต่ยังเป็นที่โปรดปรานอย่างมากเขาอาจเป็นเจ้าชายคนโปรดของจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิวัว คุณสามารถบอกอะไรได้มากมายด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำคุณสองคนเป็นมนุษย์จริงๆเหรอขณะที่ตกใจเลียงช่วยก็นั่งสมาธิอยู่ในใจ